โอ้โห วันนี้พามาดู Toyota Alphard นะครับเพื่อนๆ รถปี 2007 สภาพนางฟ้าเลยครับ นี่ อันนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับ แบตสมบูรณ์ ดูครับ พาไปชมภายในก่อน ภายในเบาะสวยๆเลย เบาะ3แถวสวยๆเลยครับ สภาพใหม่นะครับ ไมล์ 160,000 นี่ ซันรูฟเปิดไฟฟ้า โอ้โห ยังหล่อ ดูฮะ นี่ ภายในเลี่ยมๆเลยคันนี้ สภาพดีมาก น็อตไม่ขยับนะครับ นี่ โอ้โห หล่อๆเลย ล้อโวเส้นนะครับ ใส่แม็กโวเส้น นี่ เปิดเครื่องให้ดู น็อตไม่ขยับเลยนะครับ สภาพหล่อๆ นี่ดูด้านท้าย โอ้ย โอ้โห สุด คันนี้ ใส่แม็กหล่อๆเลยนะครับ ไมล์ก็น้อย นี่พาไปดูรอบคัน ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ แอร์เพิ่งเปลี่ยนตู้มานะครับ ABS เพิ่งเปลี่ยนนะครับ แบตสมบูรณ์มาก ดูครับ ใครหาใช้งานมาเลยครับ คันนี้ผมบอกเลย ได้ไปคุ้มเลยครับ โอเค